โหลเกต
แตงกวาคือใคร
แตงกวาวันนั้นน่ะที่พามาเยาะเย้ยที่แลนด์ส้มอ่ะ
โอ้ย ไอ้ไม่เกตนี่หว่า
ทำไมแล้วไง
จริงครับ
นี่คือบริการใหม่เหรอ
พวกเราเทียนพรรษา
ใช
ถูก
่
เอ็งถอดหน้ากากมาดิอยากเห็นหน้าเองว่ะ
ทนความหล่อผมได้ปะล่ะ
อะไรนะ
เฮ้อ
โอ้ยไอ้เจิด แม่งบอกว่าแม่งหล่อไอ้เหี้ย
ทนความหล่อผมได้หรือเปล่าเหรอ
หล่อกว่าเธอแล้วกันจอร์จ
ยายป้าเงียบซะเถอะ
เธออะไรเงียบไปเลย
เรียกไม่เรียกยายก็ได้แค่ไหนแล้ว
อันนั้นมันน้องฉันเรียกอะไรก็ได้แต่เธอไม่มีสิทธิ์มาเรียกแบบนี้
ไอ้เกต
อะไรครับอะไร
วันนั้นเองมันรอดไปเว้ยวันนี้เองอะไม่รอดนะ
คิดเหรอ
ทำไม
เองดูรอบตัวเองสิ เองเหลือใครในเวลาเนี่ย
เอง รอบตัวเองมีใครบ้างอะ
ก็มี
รอบตัวเองไม่มีใครแล้ว
มีฉันนี่ไง
ข้าเอาเงินฟาดหัวพวกมันไปหมดแล้วอะ
พวกเราล้อมไว้
คนเดียวผมก็ไหว
อืม
ห้ามทำอะไรนะ หยุดเดี๋ยวนี้
จริง
แค่ล้อมเฉยๆครับ ยังไม่ได้ทำเลย
ห้ามทำเด็ดขาด
อย่าซ่ายมันมากเลยไอ้เกต
ได้
เธอนั่นแหละอย่าพูดมาก
โซดาหรือเปล่า
ไอ้งูเขียว
ปล่อยตัวนางป้าลงมา
คุณจะทำอะไรเขาอะ
<laughs> ยังต้องถามเลยอีกว่า บอกให้ปล่อยก็ปล่อยเซ่
ในสถานการณ์นี้อ่ะคุณไม่มีสิทธิ์ถามนะครับ คุณดูด้วย
ไอ้กริด รู้ไหมว่าพวก
จำนวนคนน่ะมันเยอะกว่า
คุณก็ไม่มีสิทธิ์มาสั่งผมนะ
อ่า
อ่า
เห็นไหมว่าพวกข้าตามตัวเองมาอยู่
ทุกอย่างมันอยู่ที่คำสั่งบอสผม
เราโดเนทให้นายทุกวันนายยังจำ
คุณมาแย่งอาชีพบอสผม
ผมไม่ได้แย่งใคร
ชื่อเราไม่ได้เลย คุณฟ้า
ก็เพราะว่า
ทำให้
มาวัน
จอร์จเป็น
บอสผม
เดียวนายท่องทางไลฟ์
คนพูดเองว่าจอร์จจะเลิกเป็น
จำได้
เสียใจว่ะ
บอดี้การ์ดเราแล้วตั้งหาก
ไอ้เกต
บอสผมเป็นบอสคุณเป็นคนหนีไปหรือเปล่า
ทำให้บอสผมขาดรายได้
ให้กูเปิดเลยเหรอ <laughs>
ต้องขอข้าวเขากิน
บอกให้ปล่อยตัวนางป้านั้นมา
จอร์จี้ขยีไรคะ
ปล่อยไปได้นะพอดีเขาเกาะอยู่
ยี่ใจครับผม บอกให้ปล่อยมาไอ้เกต
อืม คุยกันง่าย
คุณต่อยผมเหรอ
ไม่กี่ เอฟเก้า
อ้าว
เอฟ เก้า ให้หน่อย
มึงเพิ่งรู้เหรอว่ากูต่อยมึงไม่เยอะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอาเอา
เอ้ย
เอาเอา
เอออย่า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 
เอาต่อยกันทำไมอ่ะ
ผิดเนาะ
เอาเอาเอา
ผิดไม่ได้
เออคุยไม่ดีหน่อย
เดี๋ยวได้ตายฟรีนะพี่จอน
เอามันดิมันไม่ไหวหรอกระดับจอด
นางป้าขึ้นมา
ไปไหน
ไม่ต้องยุ่งว่าไปนะ
บอส
ปล่อย
<laughs> ไงพวก
คันนี้ครับคันนี้ครับ ฮ่าเขาจะขึ้นรถเราเห็นหรือเปล่านะเมื่อกี้อะ
เอาสิปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ปล่อยหรอก
ดีนะว่าล็อกไว้
ดูดิว่าไอ้กิจมันจะรักนางป้าแค่ไหนโอ้ย
อ๋อขึ้นรถ
แปลกๆละ
รักแน่นอนแล้วก็จะช่วยฉันทุกวิธีทางแน่นอน
ลงลง
รถใครวะเนี่ย
รถรถไอริน <laughs> เอารถไอรินมา
บอกมันว่าห้ามพาว ใช่ไหม วอบอกมันว่าห้ามพาว วูรถโคตรแรงอ่ะ
พอสนะ
แต่เจ๊ตายนะ
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ปล่อย
ถ้าเธอไม่ได้รู้สึกอะไรกับเราเธอจะมาทำกับเราแบบนี้ทำไม
อ้าวชิบหายแล้ว
โอ๊ยเผารถ เออรู้
อ้าว
โดนทิ้งว่ะ ไปไปพวกเอาได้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 
ครับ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 
ตอนแรกข้าว่าจะเอาไอ้นางเจ๊เนี่ยไปไปกระทำไม่ดีไม่ร้ายแต่ข้าคิดไปคิดมาแล้วข้าจะทำดีหรือเปล่า นางเจ๊
อะไร
พร้อมหรือยัง
พร้อมอะไรเธอจะทำอะไรฉัน
พร้อมโดนชุมบะชุมบะ
อะไรคือชุมบะวะ
เอาเลยเฮียอะไรกูพูดเล่น
อะไร ชุมบะ
เวลา
ภาษา
อืม
จอร์จเห็นกิจจอร์จ
อะไรเอง
ไปถามไม่กิดดิมันคืออะไร
แข่งไหมครับ
อ่ะ อาจอได้เห็นกิดโอ้โหไอ้เหี้ย
อะไรกิจก็แค่พี่กิจเป็นแค่บอดี้การ์ดเฉย
อืม วันนั้นอ่ะ เจ๊อะไม่ได้คิดไกลกิดแค่บริการหรอกฉันได้ยินเสียงจุ๊บด้วย
ๆอะไร อะไรแล้วที่แตงกวาจุ๊บเธอฉันจะไม่เห็นจะพูดสักคำ
ฉันไม่ได้บอกให้แตงกวาจุ๊บนางแตงกวามันจุ๊บฉันเอง
ทำไมจะไม่ได้บอก ทำไมจะไม่ได้บอก
นางแตงกวามันเป็น นางงูพิษเหมือนกันแหละเอาจริงอ่ะ มันแอบหนีผัวมาหาฉัน โอ้ยแล้วมันรถ
แล้วผัวเขาก็มาตามหากับฉันเธอมันสารเลวจริง
โอ้โห อย่าอยู่เลยมึง <laughs> อย่าป้าเร็วๆกูฆ่าแล้ว
ๆ <laughs> ฮัลโหล
ว่าไง
อยู่อยู่ปั๊มน้ำมัน
วางโทรศัพท์
วางโทรศัพท์
โดน โดนโดนเขาโดนข่มขู่
วางโทรศัพท์ <laughs> เดี๋ยวมันง่ายนี่สิ
ไปไหนกันดีครับ
แม่เสือสาวฮะ
ไปไหนกันดีครับ
เอามันไปฆ่า
เธอกล้าทำฉันลงคอเหรอ
แล้วยัดป่า เดี๋ยวทำไม่รู้ว่าลงคอหรือเปล่า อาจจะไม่ลงคอก็ลงเหวสองอย่างอะเรียกเอาเลย
ได้ก็ลองดูถ้ากล้าทำก็ลองด
อันนั้นมันของตายอยู่แล้ว
ู
แต่ว่าเรา
อืม
ถ้าเธอทำฉันลงคอได้นะจอร์จก็ลองดูคนที่ชุบ
ถ้าฟ้าเหงาเราโน่นะ
ของตายอยู่แล้ว
เลี้ยงเธอมาตั้งแต่แรกเธอกล้าทำฉันได้ลงคอจริงๆเหรอ
แล้วใครสั่งให้เธอชุบเลี้ยงฉันล่ะ ไอ้กิด
ได
เมื่อกี้มึงโดนอะไรมา
้ถ้าในเมื่อความดีของฉันมันทำให้เธอเปลี่ยนแปลงไม่ได้อะ
มาเล่น เลิกเบียวแล้วล่ะ เจอฉันหน่อย
พี่กิต
ว่าไง
พี่กิต
ว่าไง
หนูไปทางปู
ไปทางปู
ช่วยหนูด้วย ช่วยหนูด้วย
ไอ้บอกว่า
ใช่
วางสายซะ
ปู ไอ้บอกว่าปูวางสายซะนางป้า
ช่วยด้วยยะ
นางป้าวางสายซะ ทำยัก
ตบทีนึงบอส
เอ๊ะอ้า เฮ้ยอ้า
สวย อืม
กูตัวแดงไปหมดแล้ว โอซีกูเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ยเจ็บมาแสบจังเลยอะ
กลัวตายอะ
อะไรนะ
กลัวตายแหละ
อยากตายปะล่ะ ทำซ่าแล้วก่อน
เคยกลัวบอกเลย
ทำซ่าแล้วเหรอไอ้หนู
กลัวที่ไหนอะ
ทำตัวเป็นใส่ชุดนอนไม่ได้นอน
ทำไมอะก็อ่อยผู้ชายจนเธอพาจะทำไม
แก่แงกกันเนี่ย
ทำไม
ฮะ
มันก็เป็นความมันเป็นสิทธิ์ของฉันปะ
แก่แงกกันเนี่ย จะหนีไปไหนนางงูเพชร ฮะ ฮะ ไม่ต้องเล่นกันละมึงวันเนี้ย โดนอีโมอ้าวไอ้เฮียทำไมไม่ตายอ่ะ อย่าทำลูกน้องฉัน ว่าแปลกๆไล่เฮียกูโดนอย่างเดียวเลย <laughs> สุดท้ายก็ตาย ยังมาข้างถนน
เรียบร้อยครับ
จอร์จจับเจ๊ทำเมียเลยจอร์จ
<laughs> นางนี่มึงดูสิ มันยานเกินไปอ่ะ ฉันทำไม่ลงเลย <laughs> ไอ้เหี้ย ใส่กูหายไปเลย
วัน นี้เราต้องได้เงิน
ห้ามโทรหาคนอื่น ไอ้เหี้ยโทรไม่ได้ละหลับภายใน เข้าใจไหม
เมื่อวานเราไม่ได้ตังค์แต่วันนี้เราต้องได้ตังค์
<laughs> มัวสตอรี่มัน ฉับพลันไปหน่อย
มันขมขื่นเกินไป
ทำไมจากล้าทรยศเราได้อย่างนี้
ผมว่านะ
พูดได้ไง
เอาเข้าไปเก็บที่โรงงานไก่ดีไหมครับบอส
ฮะ
มีโรงงานไก่อยู่แถวๆนี้ครับ เอาไปเก็บดีไหมครับ
ได้เลย ไปเอาไปเอาไปโรงงานไก่เดี๋ยว
เอาตัวไปโรงงานไก่ อ้าว
เอาเลยอุ้มเลย คันไหนวะ กี้กูมาคันไหนวะ
เมื่อกี้มาคันขาวเปล่าวะ ไปคันผมก็ได้นะ
ได้เลย
เออไปคันนึงก็ได้
ไปครับโรงงานไก่
ไอ้กิจบ้านโค้งมันเขียนว่าเดี๋ยวหาเจอแน่ มันจะมาเจออะไรพวกเราวะ เจ๊
อะไร เดินถ่ายรูป
<laughs> เจ็บเลยดิเจ็บหน่อยเจ็บหน่อยทำเสียงเจ็บหน่อยดิเมื่อกี้โดนแทงมา ทำเสียงเจ็บดิ
อะไร
โอ้โหไอ้นี่เสียงเจ็บไปเนี่ย
ใช่
เอาแบบเจ็บดิแบบแบบเอียอย่างเงี้ยได้ปะ
เจ็บอ่ะ ไม่บาดเหรอ
ไม่ได้มีดบาดแบบเอีย
อ๋อโอเค
แบบเจ็บมาเจ็บอะโดนแทง
ทุกทรมานนะทุกทรมาน
ทุกทรมานอ่ะ
อ๋อต้องทรมานเหรอ
นี่ก็จะมุ่ง
ใช่
เออ
อย่างเดียวเลยอ่ะเจ๊น่ะ
แล้ว
เออเออเออ ทุกทรมานแล้ว โอ้ทำไงอ่ะ
ก็ทำดิเอื้อ
เฮ้อ
เออ เออ
เอา เอื้อ
ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ทุกทรมานมากกว่านี้
ไอ้เหี้ย
ทุกทรมานยังไง
อย่าป้านี่ก็ร่วมกันนะ
กรีดร้องมันออกมาสิกรีดร้องมันออกมา
ร้องออกมาเนี่ย
จักรจี้เท้าผมจักรจี้เท้าไหมบอสนี่ผมจักรจี้เท้าไหม
ร้องออกมาอันนี้จ้าจี้หาดิ
จักรจี้นี่
ร้องดิ ร้องดิ
เราไปดิ
อย่ารวยไป อย่ารวยจัดไอ้เหี้ย
เฮ้ยลองแล้วเว้ย
ไอ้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 
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
ไอ้ไอ้
ปล่อยเดี๋ยวนี้ ปล่อยเราเดี๋ยวนี้นะ
ไอ้
มันร้องออกมาแล้วมันคล่ำครวญมันคล่ำครวญเมื่อกี้มันคล่ำครวญ
อ้า มันข้ามครวนจริงๆเลยนะ โอ้นางนี่อะไร
<laughs>
<laughs> มันโดนแน่เลยในโรงงานไก่ ข้ารู้อยู่ว่าโรงงานไก่อยู่ไหน
จอร์จ
เมื่อจ้ะ
ปล่อยเราเถอะนะ
ไม่ปล่อยหรอกนางป้าจะปล่อยเธอทำไมน่ะ
นะ ปล่อยเราเถอะ
ไม่ต้องมาทำเสียงอ้อร้อไม่ต้องมาเสียงอ่อนโยน
จอร์จค่ะ
ว้าว
ปล่อยหน่อยนะ
มีหวานกันอีกป่ะมีหวานกันอีกป่ะ
นะ
มีหวานอีกป่ะ
นะ จุงว่ะ
ว้าว ไอ้เหี้ยอย่าป้าจับกู
จอร์จค่ะ
อย่าป้าจับกู
อย่าหวั่นไหวอย่าหวั่นไหวบอสอย่าหวั่นไหว
อย่าป้าจับกู
อย่าหวั่นไหว
จอร์จค่ะ
อย่าหวั่นไหวครับอย่าหวั่นไหว
โอ้ยไม่กูหวั่นไหวกับยายป้าเนี่ยเหรอไอ้ตายอะไอ้กู
อดใจนิ่งไว้
จอร์จค่ะ
ยิงหัวเต้งตายดีกว่า
จอร์จค่ะเบบีค่ะ
ว้า ว ไม่บีอะไรเจ๊
นะคะปล่อยหน่อยนะคะ
ถ้าไอ้กิจได้ยินนะไม่ทำใจไง
นะ นะจุงว่ะ
หุบปากซะ หุบปากซะ
อุปากซ่าเวเล่
จุงว่ะ
ให้ผมเอามืออุดปากไว้ไหม
เอามือหรืออะไรก็ได้อุดปากซ่าเอาเลย อื้ออื้ออื้อ
พูด
Yeah
อืม
let's go
อุดปากตัวเองบอส
โอ้ มึงเอาอะไรอุดอ่ะมึงเอาอะไรอุดโอ้
พี่ยอดครับ
yeah
นี่เป็นเงินที่ผมได้จากการปั่นสล็อต ผมขอมอบเงินนี้ให้พี่
ปล่อยปล่อยนานแล้วปล่อยนานแล้วเจ๊ปล่อย
เออ
ครับ
นานแล้ว
พี่
โอ้ยปล่อย
คน
จะได้
นานแล้ว
เหลืออยู่อะ
วิบากกรรม
คนเหลืออยู่อะ
อ๋อเหรออ๋อ
ติดตัวไปจน
แหม
โอเค
จะหมออ้อยที่เป็นสีขาว
ไม่หยุดเลย อ๋อ
อะไรอ่ะเป็นไร เป็นไรคะ
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ยินเสียงไอ้นั่นเลย
เป็นอะไรเหรอคะ
อืมเดี๋ยวรู้แน่ว่าเป็นไร
เป็นไรเหรอ
เจอเชือดในโรงงานไก่อ่ะ
เป็นแบดบอยไง bad boy bad boy ว่าจะกันนะ
bad boy the boy เออ dude
แน่ใจเหรอ
ดู เลยครับ บอสบอสบอสเลยครับเลยครับ
very good เออ
แน่ใจเหรอ
เสียง
ขอบคุณ
แบด
เจ๊
นะเวฟ
บอยจริงเปล่า
ปล่อยจัดเลย ห้าพันห้าร้อยห้า
นี่ครับ
โอ้ย
สิบห้า
จะแบดสักแค่ไหนกันเชียว
ป้าก็เป็นอย่างนี้แหละ
Bad boy bad boy what you gonna do
bad boy โย่ โอ้ยในนี้มัน โหหนังไก่ยังเหี่ยวเลยเหมาะกับหนังเจ๊เลยมาเลย เออเอาหนังเจ๊นี่มาเชือดเท่าหน่อย โอ้ยโรงงานโรงงานเรา
เอาขึ้นสายพาน
เอาขึ้นสายพานท่าหน่อยชั่งน้ำหนักด้วย ต้องชั่งน้ำหนักด้วยเจ๊คนเนี้ย
เอาขึ้นไม่ได้
เฮ้ย ส่งโลหาใครอ่ะ
มันค้าง
มีคนโทรมา
เฮ้
โทรศัพท์
ผมจะทำการชุบเขาแล้วนะเพื่อเราจะเรียกเงินกันแล้ว
ยเล่นเล่น ได้เลย ชุบขึ้นมาเลย
ห้ามตุกติก
ห้ามตุกติก
ถ้าตุกติกนะจะรู้นะเป็นยังไงอ่ะ
แล้วก็ยกมือขึ้นด้วย
คุณสู้ผมไม่ได้หรอกครับ เพราะผมอ่ะเก่งกว่า
ใช่แล้วผู้ผมมาเก่งกว่าอยู่แล้ว
ไม่กลัวหรอก
Yeah let's go
ไม่กลัวหรอกจ้า
นั่งลง
ไม่กลัว
เออ
เฮ้ยมองอะไรอ่ะ
เฮ้ยพูดถึงว่ายายป้าคนเนี้ย
ถอยไปนะ
มันก็แก่นะเว้ยแต่มันก็หุ่นเซ็กซี่นะเว้ยมึงดูดิ
อะไร
มึงเห็นไหม ยายป้านี่ก็หุ่นเซ็กซี่กันนะเว้ยพวก
ทำไม
เราจะทำมันจริงเหรอวะ
เราไม่ทำร้ายครับเราเอาเงินไง
มันเหี่ยวขนาดนี้แต่หุ่นมันเซ็กซี่อยู่เหมือนกันว่ะ โอ้ย
วันนี้เป็นแมวซะด้วยไหนร้องแมวแมวสิ
เดี๋ยวร้องเหมียวให้ฟังหน่อยสิ
ร้องเหมียวให้ฟังหน่อยได้ไหม
เหมียวเหมียวเหมียว
ว่าแมวเป้าว่ะพันเนี้ยนั่งลงไป
อะไร อ่ะ
เออ
เหมียวเหมียว
ใหญ่มันทำเสียงแมวมันจะทำให้พวกเราหวั่นไหว
เหมียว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 
บอส
ฮะ
จริงจังได้แล้วครับเข้าเรื่อง
ว่าแมวตัวนี้มีลูกไม่ได้วะ
เหมียว
หมดฮอร์โมนละไอ้นะ
เราเราจริงจังได้แล้วครับเข้าเรื่อง
ได้เลย
โทรให้คนส่งเงินมา
บอกให้มันส่งเงินมาหนึ่งแสนฉันจะปล่อยตัว
หนึ่งแสน
จะให้ใครล่ะ
แล้วปล่อยตัวแล้วจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ให้ใครก็ได้ ในภายในสองคนนี้ บอกมาเลยโอนเงินมาหนึ่งแสน
ไม่มีใครจะให้หรอก
โอนเงินมาหนึ่งแสน
ไม่ให้
ล่าไอรีนนี้เด็ดโด้
โอนเงินมาหนึ่งแสน
ไม่ให้
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เงินมันให้ยากกันเลยเหรอวะ
งั้นข้อเสนอใหม่ดีไหมบอส
ใช่ หนึ่งแสน
ว่าไง
ไม่ให้หรอก
คิดไม่ออกเหมือนกัน
เหี้ย
แต่พูดถึงข้อเสนอใหม่เฉย
จะมีใครให้นอกจากเราได้แล้วจอร์จ
งั้นก็โอนเงินมาสิ
โอนเงินมา
นั่นแหละดีหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์
อ่าตัว
พี่กีด
เฮ้ย
ไอ้กิด
มันโดนเรียกค่าไถ่แสนหนึ่งนะ
ไอ้บอยกิด อย่ายุ่งเรื่องนี้
ถ้ายังไม่วางตัวเจ๊จะห้อยเหมือนไก่พวกนี้นะ
เขาไม่ให้บอกเขาบอกว่าต้องโอนเงินก่อนหนึ่งแสน
ผมบอกไว้ก่อน
ขนก็ไม่ฟู
ถึงจะ บอก
มึงว่าเจ๊ขน
ผมบอก
ก็หนูโดน
ฟูไหมวะ
ไว้ก่อนนะ
หนูไม่เอาไม่ให้ไม่
ฮะ มึงว่าเจ๊ขนฟูไหม
ตั้งแสนหนึ่งไม่ให้
มึงลองดูดิว่าเจ๊ขนฟูเหมือนไก่หรือเปล่า
ไม
จะดีเหร่อ
ตั้งแสนหนึ่งมันเยอะเกินไป
หันมาสิ จะดูว่าขนฟูหรือเปล่า เฮ้ยเสียงใครวะเฮ้ยนี่พวกเราด้วยวะ
ผลฟูไหม
ได้
ไม
พวกเราพวก่เรา
วันนี้นางปล้น
มันเยอะ
อ่าฮะ
นางป้ายเลย